ฟีเจอร์ใหม่ขอสินค้าตัวอย่างฟรีง่ายขึ้นนายหน้า TikTok ห้ามพลาดคลิปนี้ สวัสดีครับนายตุ๊ก infinity 88 นะครับ ใครที่กำลังมองหาสินค้าตัวอย่างฟรีเพื่อจะเอามารีวิวดูคลิปนี้เลยนะครับ ตอนนี้ TikTok เขาออกฟีเจอร์ใหม่มานะครับคำขอความร่วมมือนะครับ มันจะอยู่ในระบบเลยเดี๋ยวตามเข้าไปดู ใครใช้แล้วเป็นยังไงคอมเมนต์บอกบ้าง แล้วใครที่ยังไม่ได้ทำนายหน้าของบ้านส้มบ้านฟ้าบ้างครับ สนใจไหมถ้าสนใจนะครับ ผมมีคอร์สเรียน 399 นะ สามารถทักบ้านเขียวที่อยู่หน้าโปรไฟล์ได้เลยนะครับอ่ะไปดูฟีเจอร์ใหม่ขอสินค้าตัวอย่างฟรีกันอ่ะอันดับแรกนะครับให้เราเข้ามาใน TikTok Shop Creator Center คลิกเข้าไปเลยนะครับแล้วตอนนี้มันจะมีฟังก์ชันใหม่โผล่ขึ้นมานะครับเพื่อนๆเห็นไหมคำเชิญขอความร่วมมือนะครับ เป็นฟีเจอร์ใหม่โผล่ขึ้นมาเราก็กดคลิกเข้าไป ตรงนี้มันจะมีสินค้าให้เราเลือกเยอะมากเห็นไหมครับ เพื่อนๆจะสังเกตเห็นนะว่ามันจะมีคะแนน 4.9 4.8 เห็นไหมเนี่ยมันมีตัวกรองด้วยนะ ดูตรงตัวกรองนะครับ ตรงตัวกรองเนี่ยเรากดเข้าไปเห็นไหมครับ ที่ได้รับอนุมัติโดยอัตโนมัตินี่เราเลือกจากตรงนี้ก็ได้นะครับ คืออันเนี้ยมันสามารถได้รับอัตโนมัติเลยนะครับ อันนี้นะได้รับอัตโนมัติเลยเรากดคลิกเข้าไปครับ ดูผลลัพธ์ครับ นี่คือสินค้าที่เราได้รับตัวอย่างแบบอัตโนมัติเลย เราไม่ต้องไปนั่ง อันนี้ถ้าเราขอไปปุ๊บเนี่ยเขาอนุมัติแล้วเรารอรับสินค้าได้เลย แต่มันอาจจะน้อยหน่อย เพราะว่าอะไร เพราะตรงนี้มันขึ้นอยู่กับว่าร้านค้าที่เขารีวิวเขาเห็นเรารีวิวเนี่ยเขาให้เราหรือเปล่า เออ เฮ้ย อันนี้เจ๋งนะครับ ผมบอกเลยอันนี้เจ๋งจริง อันนี้ผมก็เลือกอันนี้อีกทีหนึ่งอ่ะ เดี๋ยวผมลองดูนะครับ ว่ามันจะให้ไหม นี่เห็นไหมมันก็จะมีร้านค้าขึ้นมาให้เราแบบนี้ก็มีเป็นแบบร้านค้าก็มีนะครับ อันนี้สินค้าโหมด มันก็จะมีน้อยหน่อย แต่ไม่เป็นไรเนาะ อันนี้คือได้รับอนุมัติกับ ถ้าเราไม่เลือกแบบตัวกรองแบบนี้นะ เราดูทั้งหมด เราเลือกทั้งหมดนะ แล้วเราไปเลือกสินค้า สมมติเราอยากได้สินค้าคะแนน 4.5 ดาว เห็นไหม 4.5 ดาว เราเลือกดูผลลัพธ์ กดเข้าไปครับ เห็นไหมผลลัพธ์สินค้าขึ้นมา ทีนี้เมื่อกี้นี่ผมไปเลือกแบบคำเชิญ ผมจะเลือกจากตรงนี้นะ อันนี้คำเชิญเห็นไหม ผมจะเลือกตรงสินค้านะนี่ อันนี้เลือกตรงสินค้า เห็นไหมครับ นี่ อันนี้ก็คือสินค้าที่เราเลือกไหม สินค้าที่เลือกมาตอนนี้มีอนุมัติแบบอัตโนมัติด้วย กับเป็นคะแนน 5 ดาวด้วยอะไรด้วย เห็นไหม ต้องมีเนื้อหา อ่ะ ดูซิต้องมีเนื้อหาคืออะไร อันนี้ไม่มีอะไร ยังไม่มีอะไร แต่ว่าผมมองว่าฟีเจอร์นี้มันน่าสนใจนะ เมื่อกี้เราเลือกคะแนนร้านค้า 4.5 ดาวไหมอ่ะ เลือก 4.5 ดาวสิ ไม่ขึ้นนะ อันนี้ ถ้าเราไม่เลือก 4.5 ดาว เราเลือกเป็นอะไรดีได้อีก อันนี้ทั้งทุกหมวดหมู่ เมื่อกี้เราเลือก 4.5 ดาวใช่ไหมอ่ะ เลือก 4.2 ดาวอ่ะ ไม่ได้อีกนะครับ แล้วถ้าเราไม่เลือกเลยอ่ะ เรากดออกนะครับ นี่ อ่ะ เห็นไหม มันก็จะมีให้เราเลือกหลายอย่าง อันนี้คือเขาแนะนำเนาะ ถ้าเขาแนะนำเขามีแบบใหม่ล่าสุดด้วย นี่ ใหม่ล่าสุด อันนี้ก็คือเขาก็จะมีให้เราเลือกแบบนี้ อ๋อ แต่มันก็จะมีเฉพาะ ถ้าผมจำไม่ผิด ผมคิดไม่ผิดอะมันน่าจะมีเฉพาะสินค้าที่แบบมันใกล้เคียงกับที่เรารีวิว หรือว่ามีการรีวิวเยอะๆนะครับ นี่ อ่ะ ก็ลองเข้ามาดูกันแล้วกันเพื่อนๆ ผมมองว่าอันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งจุดที่น่าสนใจ แต่ว่าอย่าลืมนะครับ พยายามเลือกร้านค้าแล้วก็เลือกสินค้าที่มันมี เขาเรียกว่าอะไร มันมีคะแนนร้านค้านะครับ 4.5 ดาวขึ้นไป มันจะได้ทำให้คะแนนร้านค้าเราไม่ตก อ่ะ ใครลองใช้ฟีเจอร์นี้แล้วเป็นยังไง คอมเมนต์คุยแล้วบอกกันบ้างนะครับ เป็นไงครับ ฟีเจอร์นี้ผมเชื่อว่าน่าสนใจ แต่ก็อาจจะยังมีสินค้าน้อยอยู่ แต่ก็ยังดีครับ เพราะว่ามันเหมือนร้านค้าเนี่ยเข้ามาเลือกให้เราเนี่ยเอาสินค้าของเขาเนี่ยไปโปรโมทเลย เราก็จะได้ไม่ต้องมานั่งหาสินค้า ก็ลองใช้วิธีนี้ดูนะครับ ใครใช้แล้วเป็นยังไงคอมเมนต์บอกบ้าง แล้วก็อย่าลืมคอร์สเรียน 399 นะ นายหน้าบ้านส้มบ้านฟ้านะครับ